จะ มาคุยกันเขาจะมาเคลียร์กันว่าตกลงจะเอายังไงสุดท้ายเรื่องคนก่อมันจะไปจบที่คน ก่อเสมอมันจะไม่ได้จบอยู่ที่อาจารย์ยโสธราหรือภรรยาของเขามันไม่ได้จบลงตรงนั้นแต่มันจะจบลงอยู่ที่ผู้ชายว่าระหว่าง เทวดากับผีจะเลือกเอาอันไหนใช่ไหมคะ เมียน้อยก็บอกเสมอว่าฉันสวยที่สุดแล้วก็ต้องเป็นเทวดาแหละผู้ชายชอบผู้หญิงสวยนะ ผู้หญิงอันคนแรกก็เป็นวัตถุโบราณไปตั้งแต่ได้ลูกมาเนี่ยทำตัวเหมือนวัตถุโบราณเลยไม่สวยผมชอบคนสวย ดังนั้นผู้หญิงสองคนไม่ใช่ความผิดพลาดของเขาเพราะผู้หญิงเขากำลังรักษาสิทธิ์ เขาเพียงแค่มีเหตุผลว่าเขากำลังรักษาสิทธิของเขาอยู่แค่นั้นเอง แต่ผู้ชายจะต้องเป็นผู้สรุปคือการให้สิทธิ์ว่าจะเลือกใครถูกต้องไหมคะนั่นคือวิธีระงับปัญหาแบบชาวโลกแต่มันเป็นการระงับปัญหาที่ค่อนข้างลุ่มลึกดังนั้น